วันนี้ 15 ค่ำวันเพ็ญเดือน 12 ในทางโลกก็คือประเพณีที่เรียกว่า ลอยกระทง แต่ในทางพุทธศาสนา ก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง ประเพณีก็คือลอยกระทง พุทธศาสนาก็มีความสำคัญเช่นกัน นั่นคือเป็นวันคล้ายวันนิพพานของพระคุณเจ้าสารีบุตร คือ อัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศด้วยปัญญา วันเพ็ญเดือน 12 น้ำไหลนองเต็มตลิ่ง นั่นคือประเพณี แต่วันนี้พุทธศาสนา ปัญญาแห่งพระคุณเจ้าสารีบุตร ยิ่งกว่าน้ำที่เต็มตลิ่ง เพราะปัญญาพระคุณเจ้าสารีบุตรดังกับเม็ดฝนเปรียบกับสายฝน ฝนต้องตกลงมาก่อน น้ำในคลองถึงจะเต็มขึ้นมาเต็มตลิ่งได้ ดังนั้น ปัญญาของพระคุณเจ้าสารีบุตรจึงมาเหนือกว่ามามากกว่า ก็เลยมาย้ำให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้มีความระลึกถึงพระคุณเจ้า ในวันนี้ แล้วถัดไปอีก 15 วันเป็นวันเดือนดับ ก็จะเป็นวันคล้ายวันนิพพานของพระคุณเจ้าโมคคัลลานะเช่นเดียวกัน คืออัครสาวกเบื้องซ้าย จำไม่ง่ายคือว่า วันเพ็ญเดือน 12 พระจันทร์เต็มดวงนี่เป็นวัน นิพพานของพระคุณเจ้าสารีบุตร ซึ่งได้นิพพานก่อนองค์พระศาสดาจะปรินิพพาน 1 พรรษา พระพุทธเจ้าได้ 79 พรรษา พระคุณเจ้าสารีบุตรไปทูลลานิพพาน กลับไปที่บ้านไปหานางพรามณีซึ่งเป็นแม่ จะปรินิพพานแล้วระลึกถึงแม่ ผู้มีพระคุณ ผู้ชุบเลี้ยงมา แต่แม่ก็ยังไม่เข้าใจลูกอยู่ดี ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิยังไม่เชื่อ ยังไม่เกิดศรัทธาเพราะ นับถือพราหมณ์หนักแน่นยึดมั่นถือมั่น พระคุณเจ้าสารีบุตรป่วยได้พาหมู่คณะสงฆ์ไปที่บ้าน ให้น้องชายไปบอก น้องชายที่ไปบวชด้วยบอกโยมแม่ ก็ยังคิดว่าลูกชายจะกลับมาลาสิกขานะ นั่นไงว่าแล้วนะวันหนึ่งต้องกลับมา เอานิมนต์เข้ามานิมนต์เข้ามาที่ห้องพระคุณเจ้าสารีบุตรนี้ยังทำความสะอาดอุปถากทุกอย่าง ระลึกถึงลูกน้อมถึงพระคุณเจ้าสารีบุตรในวันนี้วันเพ็ญเดือน 12 ชาวพุทธจงจดจำเป็นวันคล้ายวันนิพพานของพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐผู้เลิศด้วยปัญญา ดังเป็นพระธรรมเสนาบดี พระคุณเจ้าสารีบุตรเปรียบเสมือนผู้ให้กำเนิดบุตรคือบวชให้พระภิกษุและสามเณร ดังเช่นพระคุณเจ้าสามเณรราหุลก็พระคุณเจ้าสารีบุตรบวชให้เป็นพระอุปัชฌาย์ พระคุณเจ้าโมคคัลลานะปลงผมพระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์บวชให้พระศาสดาเป็นประธานไม่ได้บวชให้เองมีนัยยะเมื่อบวชแล้วก็เทศนาให้ฟังได้บรรลุโสดาบันท่านได้รับ ขนานนามว่าเป็นพระธรรมเสนาบดีคือผู้มีธรรมเป็นใหญ่เสนาธรรมที่ยิ่งใหญ่รองจากองค์พระศาสดา ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบในการแสดงพระธรรมเทศนาบั้นปลายชีวิตของพระเจ้าสารีบุตรก็คือไปโปรดโยมแม่อย่างที่พระอาจารย์บอกเข้าไปบนปราสาทขึ้นไปบนปราสาทชั้น7ในห้องที่พระคุณเจ้าสารีบุตรเคยอยู่ตั้งแต่ตอนเย็นก็มีเทวดามาฟังเทศแสงสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นแม่ก็อยู่อีกตึกหนึ่งมองดูลูกคอยดูอัศจรรย์ใจจนยามดึกท้าวมหาพรหมมาสว่างทั่วทั้งปราสาทเลย เป็นการปราบทิฏฐิของแม่ว่าลูกเรายังไม่เก่งไม่เหมือนพระพรหมที่เรานับถือ สุดท้ายค่อนสว่าง ทิฏฐิพอลดลงบ้างก็ให้คนไปตามแม่มาพบเจอเพื่อจะเทศนาให้ฟัง ธรรมเทศนาที่พระพุทธสารีบุตรแสดงกับมารดานั่นก็คือ บรรยายคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละที่เราสวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แม่มีความซาบซึ้ง ปลื้มปีติน้ำตาร่วงโอ้โหโอ๋หนอลูกรักพระคุณเจ้าลูกทำไมเพิ่งมาบอกแม่ ธรรมะในศาสนานี้ดีซาบซึ้งวิเศษวิคุณ แล้วลูกเราก็มีอานุภาพมากขนาดพระพรหมที่นับถือยังมาเข้าเฝ้าแล้วพระศาสดาจะขนาดไหนปลื้มปีติด้วยคุณของพระโสดาบัน เมื่อถึงกาลถึงเวลาดังนั้น พระคุณเจ้าสารีบุตรก็ได้เทศนาโปรดโยมแม่ด้วยการบรรยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธบริษัททั้งหลายเราลองเป็นน้อมจิตพิจารณาดูสิที่เราสวดสาธยายเช้าเย็นนั่นแหละพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ทีนี้จะกล่าวถึง คุณธรรมของผู้มีปัญญามากในสุสีมสูตรในสาวัตถีนิทานพระคุณเจ้าพระอานนท์ได้ไปเข้าเฝ้า องค์พระศาสดาถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเห็นไหมจะอยู่ในที่สมควรเมื่อเราทั้งหลายนั่งนี่พระคุณเจ้าก็นั่งตามอายุพรรษาเราก็นั่งศีล8ศีล5สมควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระคุณเจ้าอานนท์ว่าอานนท์ เธอชอบสารีบุตรหรือไม่ จริงๆพระศาสดาก็ทรงทราบแต่ถามเพื่อเป็นนัยยะพระคุณเจ้าอานนท์ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครเล่า ที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาสจะไม่ชอบท่านพระคุณเจ้าสารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระคุณเจ้าสารีบุตรเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญาร่าเริง มีปัญญาว่องไวเรียกว่าชวนะปัญญา มีปัญญาอันแหลมคม มีปัญญาแหลมมีปัญญาคม และพระคุณเจ้าสารีบุตร เป็นผู้มักน้อย มีความสันโดษ เป็นผู้มีกายสงัดคือสงัดกายอยู่ด้วยความสงบไม่คะนองกายเป็นผู้มีความสงัดใจ ไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะ หากมีเวลาก็จะปลีกวิเวกไปเข้าฌานไปเข้าสมาบัติเห็นไหมที่มียักษ์เอาตะบองมาตีท่านนะพระคุณเจ้าสารีบุตร เป็นผู้ที่ปรารภความเพียร เป็นผู้เข้าใจพูด อดทนต่อถ้อยคำ ที่มาจาบจ้วง พระคุณเจ้าสารีบุตรจะกล่าวท้วงคนทำผิด จะตำหนิคนไม่ดี จะคอยแนะนำข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใครเล่าที่มิใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาสจะไม่ชอบพระคุณเจ้าสารีบุตรพระเจ้าข้าในการนั้น เทพบุตร ที่ชื่อว่าสุสีมาเทพบุตรแวดล้อมไปด้วยเทพบุตรบริษัทอันมากมาย ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า และพระคุณเจ้าอานนทเถระ กำลังกล่าวสรรเสริญคุณของพระคุณเจ้าสารีบุตรอยู่นั้น ก็ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วถวายอภิวาทยืนอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งเทวดาก็อยู่ที่สมควร สุสีมาเทพบุตรได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า จริงอย่างนั้นพระเจ้าข้าเห็นไหมพระอานนท์ได้ตอบพระคุณเจ้าองค์พระศาสดาเทวดาก็ฟังอยู่ เห็นด้วยพระเจ้าข้าจริงอย่างนั้นพระสุคตอันใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุไม่ใช่คนงมงาย มิใช่คนวิปลาสจะไม่ชอบพระคุณเจ้าสารีบุตรเล่า เพราะท่านเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญามากมีปัญญาแน่นหนามีปัญญาร่าเริงมีปัญญาแหลมมีปัญญาคม มีปัญญาคมเป็นคนมักน้อย เป็นคนชอบสันโดษ มีกายที่สงัดไม่ขนองกายไม่ขนองวาจา มีใจสงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะและเป็นผู้ปรารภความเพียร เข้าใจพูดเข้าใจเทศนาสั่งสอน อดทนต่อถ้อยคำที่มาล่วงเกินที่มากระทบจะกล่าวท้วงคนที่ทำผิดตำหนิคนชั่วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครเล่าจะไม่ชอบพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐครั้งนั้นแลก็มีอีกสูตรหนึ่งเรียกว่า สารีบุตรสูตร อันนี้เป็นพระคุณเจ้าพระวังคีสะ ก็ได้สรรเสริญ พระคุณเจ้าวังคีสะได้สรรเสริญท่านพระคุณเจ้าสารีบุตรต่อด้วยคาถาทั้งหลายอันสมควรได้กล่าวว่า พระคุณเจ้าสารีบุตรเป็นนักปราชญ์ มีปัญญาลึกซึ้งคัมภีรภาพ มีความฉลาดในทางและมิใช่ทาง ทางก็คือทางแห่งทานศีล ภาวนาของโยมทางของพระคุณเจ้าก็คือทางแห่งศีลสมาธิปัญญา ถึงมรรคมีองค์8น้อมถึงอริยสัจทั้ง4อันเป็นสัจจะถึงโพชฌงค์7ธรรมแห่งคุณเครื่องอันบรรลุอันนี้คือทางสิ่งที่ไม่ใช่ทางคืออกุศลพระคุณเจ้าก็บอกห้ามอย่าทำ ดังนั้นพระคุณเจ้าสารีบุตรนี้เป็นผู้มีความฉลาด เชี่ยวชาญแหลมคมในทางบอกทางและมิใช่ทางทรงห้ามทางที่มิใช่ เป็นผู้มีปัญญามากย่อมแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย แสดงโดยย่อก็ได้กล่าวโดยสรุปเข้าใจง่ายๆ เทศสั้นๆเข้าใจ หรือจะแสดงโดยพิสดาร อธิบายให้มีความเข้าใจหลายๆด้านละเอียดลึกซึ้ง และเสียงของพระคุณเจ้าสารีบุตรดังก้องไพเราะเหมือนนกสาริกา เป็นยังไงบ้างพุทธบริษัทเสียงนกสาริกาพระอาจารย์ยังไม่เคยได้ฟังเกิดไม่ทัน <laughs> เป็นตัวยังไงยังไม่รู้เลยนี่แต่เสียงเพราะมากทั้งเทศนาดีทั้งไพเราะคิดดูสิ ผู้ที่ได้ฟังนี่มีบุญวาสนาเนาะ เราก็มีบุญเนี่ยยังได้ฟังเนี่ย ในสัมมาทิฏฐิสูตรพระคุณเจ้าสารีบุตรก็เทศเอาไว้ในพระไตรปิฎกมีมากมายไปศึกษาดูนะถ้าอยากฟังเทศจากพระคุณเจ้า องค์พระศาสดาหรือพระคุณเจ้าสารีบุตรหรืออรหันตสาวกทุกพระองค์มีในพระไตรปิฎกยังมีบุญวาสนาอยู่ ส่วนเสียงไพเราะ อันนั้นก็แล้วแต่คนอ่านแล้วล่ะอ่านเองไพเราะเองแล้วกันนะ <laughs> วันนี้พระอาจารย์ก็น่าจะพอฟังได้เห็นเงียบกันหมดแล้ว เห็นไหมนกก็ยังชอบเลยนะ ฟังเทศนาไปด้วยมีเสียงนกร้องไปด้วยนี่คือธรรมชาติของวัดป่าโนนคำสมบัติเป็นสถานที่ที่มีความสุขเย็นและก็เมตตา นกหนูปูปีเขาจะไม่มีความกังวลไม่ร้อนใจเขาจะอยู่สบาย ร่าเริงเล่นกันอยู่อย่างนั้นทั้งวันไม่กลัวพระอาจารย์เดินผ่านก็ไม่กลัวเพราะรู้แล้วว่าไม่ทำอันตรายแน่ๆเมื่อไม่มีภัยไม่มีการกลัวภัยความสุขก็เกิดเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนั้นพระศาสดาถึงให้มีศีลเพราะศีลเนี่ยป้องกันภัยถ้าใครมีศีลก็มีความสุขทุกเมื่อยังไงภัยก็ไม่เกิดเพราะเราไม่มีภัยกับใครๆแล้วดังนั้น พระคุณเจ้าสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญามากเป็นผู้ที่มีปัญญาแหลมคมแสดงธรรมโดยย่อก็ได้โดยพิสดารก็ได้เสียงของพระคุณเจ้าสารีบุตรดังก้องกังวานเหมือนเสียงนกสาริกา ปฏิภาณเกิดขึ้นโดยไม่รู้จักจบสิ้น ไม่ว่าใครจะถามธรรมะข้อไหนพระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐเทศนาได้ไพเราะซาบซึ้งจับใจมีปัญญามากที่สุดรองจากองค์พระศาสดา เมื่อท่านแสดงธรรมอยู่ภิกษุทั้งหลาย ย่อมฟังเสียงอันไพเราะปลื้มมีจิตยินดีในเสียงอันไพเราะและมีข้อความในอรรถในธรรมที่ลึกซึ้งปราณีตคัมภีรภาพจิตก็สว่างขึ้นสว่างขึ้นและได้เห็นธรรมโดยง่าย ดังนั้นพระคุณเจ้าสารีบุตรก็มีความถ่อมตัวถ่อมองค์ท่านโดยเปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยเหมือนผ้าเช็ดธุลี เหมือนผ้าเช็ด ฝุ่นเช็ดได้ทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นสะอาดเห็นไหมอยู่ในครัวน่ะผ้ากันเปื้อนผ้าเช็ดผืนน้อยๆนั่นทั้งครัวที่ว่าสวยงามสะอาดเพราะผ้าน้อยผืนนั้นคอยเช็ดพระคุณเจ้าสารีบุตรไม่มีอัตตาตัวตนไม่ถือตัวเปรียบตัวเองเหมือนผ้าเช็ดผงธุลี ขนาดเป็นอัครสาวกเบื้องขวาผู้มีปัญญามากนะมีบุญบารมีผ้าเช็ดผงธุลีทนต่อสิ่งต่างๆได้ทั้งหมด เหมือนโคเขาขาดคือไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแล้ว ไม่มีการที่จะไปชนไปทำร้ายใครเหมือนเด็กจัณฑาลที่เข้าไปสู่สภาจะมีความอ่อนน้อมมีความสำรวมระวังอย่างยิ่ง พระคุณเจ้าสารีบุตรมีความอ่อนน้อมมากๆไม่ถือพระองค์เลยและมีความกตัญญูอย่างยิ่งครั้งหนึ่งพราหมณ์จะมาขอบวช ตามปกติผู้ขอบวชต้องมีผู้รับรอง ไม่มีใครที่จะรับรองพราหมณ์คนนั้นได้พระคุณเจ้าสารีบุตรจำได้ว่าพราหมณ์คนนั้นเคยใส่บาตรให้1 ทัพพีใส่ข้าวให้1 ทัพพีตอนไปบิณฑบาตมา รองรับพราหมณ์นั้นได้บวชอันนี้คือความกตัญญูพระคุณเจ้าสารีบุตรความอ่อนน้อมจะมีแก่พระคุณเจ้าสารีบุตรเหมือนแผ่นดินย่อมทนต่อสิ่งที่สะอาดและไม่สะอาด จะทิ้งอะไรลงไปไม่เคยบ่นเหมือนลมย่อมไม่รังเกียจที่จะพัดสิ่งสะอาดหรือสิ่งสกปรกไม่เลือกพัดมาที่นี่คนดีคนไม่ดีให้ความเย็นเท่ากันหมดเราทำได้ไหมล่ะนี่คือความเมตตาไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังอคติสีหมดไปแล้วเปรียบเหมือนดินเปรียบเหมือนลม ไม่เลือกที่จะพัดเหมือนไฟย่อมไม่รังเกียจที่จะไหม้สิ่งที่สกปรกหรือสิ่งสะอาดไม่ทั้งหมดเสมอกันเหมือนน้ำย่อมไม่รังเกียจสิ่งที่สะอาดและไม่สะอาดวันนี้วันเพ็ญเดือน12ก็เกี่ยวกับน้ำนะนี่ดังนั้นท่านทั้งหลายเอาพอคร่าวๆก่อนในเช้าวันนี้ให้ระลึกถึงว่าวันเพ็ญเดือน12ของทุกๆปีคือวันนี้พระจันทร์เต็มดวงนี่ขึ้น15ค่ำเดือน12นี่จะตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เป็นวันที่พระคุณเจ้าสารีบุตรสุดประเสริฐผู้เลิศด้วยปัญญาได้อนิพพานในวันนี้และอีกถัดไป15วันเป็นวันเดือนดับก็เป็นวันของพระคุณเจ้าโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายมีฤทธิ์มากต้องเดือนดับต้องดับเอาไว้ <laughs> จึงขออนุโมทนา